รถไฟโทมัสเป็นงานเข็นมือนะคะ เป็นงานบันได ตัวนี้นะคะ ตัว body ของรถนะคะ เขาจะเป็นเหล็กที่ผสมกับพลาสติกนะคะ ดูอย่างโทมัสตัวนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นตัว body ที่เป็นเหล็กนะคะ ตัวล้อเขาตัวข้างช่วงล่างเนี่ยเขาจะเป็นพลาสติกแบบนี้นะคะ จะมีตีตรงข้างล่างนะคะ เป็นงานบันได7แหวน1992 นะคะ ตัวรถไฟสามารถเชื่อมต่อกันได้นะคะ หน้าเป็นเหล็กท้ายเป็นแม่เหล็กแบบนี้นะคะ แม่เหล็กทั้งคู่ แล้วก็ตรงนี้เอาไว้สลับขั้วเวลาปล่อยพ่วงนะคะ อย่างนี้ เนี่ยเอาเวลาเอาพ่วงมาต่อกัน ถ้าเราสลับฝั่งนึงมันจะหลุดออกใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราสลับฝั่งนี้แล้วเอาไปต่อ มันก็จะเชื่อมกันแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นแอนเน่และคาราเบลนะคะ สามารถเล่นเข็นมือได้แบบนี้ พ่วงทุกชิ้นสามารถถอดแล้วไปเชื่อมกับขบวนอื่นๆได้หมดเลยนะคะ นี่เล่นเข็นมือโดยที่ไม่ต้องมีรางก็เล่นเข็นได้นะคะ แต่ละขบวนเขาก็จะมีชื่อมีตัวเลขกำกับนะคะ หน้าตาของแต่ละตัวเขาก็จะแตกต่างออกไปตามนิทานของโทมัสนะคะ นี่ก็เป็นเพอร์ซี่เนาะ นี่นะคะ เห็นไหมคะขบวนเนี้ยสองขบวนนี้ก็ต่อกันได้ แบบนี้เราสลับขั้วกันเขาก็จะปล่อยออก ถ้าเราจะให้เขาต่อกันเราก็สลับขั้ว แล้วก็เนี่ยค่ะ เขาก็จะเชื่อมต่อกันแบบนี้ เอาไปให้เด็กๆนะคะ เล่นเข็นมือก็ได้ เก็บสะสมก็ได้นะคะ เป็นรุ่นที่หายากมากๆเลยค่ะ